ห้องเช่าหมายเลข 404 และระเบียงที่ไม่มีใครออกไป เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมตอนยังเป็นนักศึกษา ช่วงนั้นผมต้องย้ายหอพักกระทันหัน เพราะหอเก่าปิดปรับปรุง เลยมาได้ห้องเช่าที่หอพักแห่งหนึ่ง ลึกเข้าไปในซอยแถวชานเมือง เป็นตึก4ชั้นเก่า สภาพค่อนข้างโทรม ผนังปูนมีรอยร้าวและคราบดำจากความชื้นเกาะอยู่ทั่วตึก ผมได้ห้อง 404 ซึ่งเป็นห้องมุมสุดของชั้นบนสุด คืนแรกที่เข้าอยู่ บรรยากาศเงียบมาก เงียบจนผมได้ยินเสียงจังหวะหัวใจของตัวเอง ตอนดึกประมาณตีหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากผนังด้านข้าง เสียงนั้นดัง ตึก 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 เหมือนมีอะไรแข็งๆ กระแทกอยู่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ผมพยายามจะบอกตัวเองว่าเป็นเสียงจากห้องข้างๆ แล้วก็ข่มตาหลับไป แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้น ผมถึงได้รู้ว่าห้องข้างๆ ทั้งสองฝั่ง ไม่มีคนอยู่เลย ประตูถูกล็อกด้านนอก และมีฝุ่นจับหนาเหมือนทิ้งร้างมานาน ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี ผมเลยไปถามป้าแม่บ้านที่กำลังกวาดทางเดินอยู่ พอผมบอกว่าอยู่ห้อง 404 แกหยุดกวาดทันที แล้วมองหน้าผมด้วยสายตาแปลกๆ ก่อนจะพูดเบาๆว่า กลางคืน อย่าเปิดประตูระเบียงทิ้งไว้นะลูก คืนนั้นผมนอนไม่ค่อยหลับ จนกระทั่งคืนที่3เหตุการณ์ที่ผมไม่ลืมก็เกิดขึ้น คืนนั้นพายุเข้า ฝนตกหนักมาก ไฟทั้งตึกก็ดับลง ผมจุดเทียนวางไว้บนโต๊ะเพื่ออาศัยแสงสว่าง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง แกรก แกรก ดังมาจากทางประตูระเบียง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดกระจกเบาๆ ผมถือเทียนเดินเข้าไปใกล้ประตูระเบียง แสงเทียนที่สั่นไหวทำให้เห็นเงาคนยืนอยู่นอกระเบียงท่ามกลางสายฝน ผมคิดว่าเป็นขโมย เลยตะโกนถามออกไปว่า ใคร เงานั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น เป็นผู้หญิงใส่ชุดนอนสีซีด เนื้อตัวเปียกโชก ใบหน้าของเธอดูเหนื่อยล้าและอิดโรย เหมือนคนอดนอนมานาน ดวงตาของเธอดูมืดสนิท จนมองไม่เห็นแววตาเลยแม้แต่นิดเดียว จู่ๆ เธอก็เริ่มเอาหัวกระแทกเข้ากับแผ่นกระจก ตึก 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 มันคือเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในคืนแรก ทุกครั้งที่หัวกระแทกจะมีของเหลวสีเข้มไหลซึมลงมาตามหน้าต่างระเบียง ริมฝีปากของเธอยกขึ้น เหมือนพยายามจะยิ้มค้างไว้ ทั้งที่สายตาคู่นั้นว่างเปล่า ผมพยายามจะหนีออกจากห้อง แต่ประตูห้องกลับเปิดไม่ออก เหมือนถูกล็อกจากข้างนอกอย่างหนาแน่น ผมทำได้แค่นั่งคุดคู้อยู่ข้างเตียง แล้วหลับตาแน่น เสียงกระแทกนั้นดังหลอกหลอนอยู่ทั้งคืน จนกระทั่งเสียงนั้นหยุดลง แล้วมันเปลี่ยนตำแหน่ง จากที่ระเบียงกลายเป็นเสียงดังมาจากด้านหลังเตียงนอนของผมเอง มีเสียงกระซิบที่เบาๆดังขึ้นที่ข้างหูว่า ป้าบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเปิดระเบียง ผมสะดุ้งสุดตัวแล้วตื่นขึ้นในตอนเช้า ทุกอย่างเงียบสงัด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ที่กระจกประตูระเบียงมีรอยนิ้วมือและคราบสีคล้ำติดอยู่ด้านในห้อง และประตูระเบียงที่ผมมั่นใจว่าล็อกไว้แล้ว กลับถูกแง้มออกเพียงเล็กน้อย ผมเก็บของย้ายออกทันทีในวันนั้น เจ้าของหอไม่คืนเงินประกัน และไม่ถามอะไรผมเลยแม้แต่คำเดียว ภายหลังผมถึงได้รู้ว่าห้อง 404 เคยมีผู้หญิงถูกแฟนขังไว้ที่ระเบียงช่วงที่มีพายุใหญ่ เธอพยายามเคาะกระจกเพื่อขอความช่วยเหลือจนเสียชีวิต และท่าทางสุดท้ายที่พบร่างเธอ คือท่าที่เธอกำลังเอาหัวกระแทกกระจก แบบที่ผมเห็นไม่มีผิด ก่อนจบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ในคลิปต่อไป